จักรที่นี่นะคะคนที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้นะคะแต่วันนี้จะเป็นการแบ่งปันที่รวดเร็วมากนะคะเพราะว่าเราจะใช้เวลาให้กระชับนิดนึงนะคะก็เรื่องราวที่ เยาวชน จะได้ฟังในวันนี้นะคะมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะแล้วก็ทางคริสตจักรของเราก็เตรียมนะคะพระคริสตธรรมคัมภีร์คัมภีร์ไว้นะคะข้างล่างนะคะคนที่สนใจนะคะสามารถที่จะเอาไปศึกษาได้นะคะเรา แจกฟรีนะคะสำหรับคนที่สนใจ ในแผ่นแรกที่เราเห็นนี้นะคะจะพูดถึงการทรงสร้างของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงสร้างโลกสำหรับเราที่เชื่อในพระเจ้านะคะเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมาจากการทรงสร้างของพระเจ้าไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะคะแล้วทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ มีใครเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญไหมคะที่นั่งอยู่ที่นี่ เราคงจะไม่อยากจะเป็นคนที่บังเอิญนะคะหรือว่าไม่อยากจะให้ใครมาตั้งชื่อเราว่าบังเอิญใช่ไหมคะ ให้เราบอกคนข้างๆดีไหมคะว่าพระเจ้ารักคุณ หรือไม่กล้าบอก ไม่แน่ใจว่าพระเจ้ารักนะ ที่เรานั่งอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าพระคุณความรักของพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเรานะคะและพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ทั้งหมดหกวันนะคะพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมนุษย์จะสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์นะคะ พระเจ้าทรงรักมนุษย์และพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ทุกสิ่งนะคะที่พระเจ้าทรงสร้าง มี อย่างเดียวที่พิเศษ ที่สุดสำหรับพระเจ้านะคะที่ดีที่สุดสำหรับพระเจ้า นั่นก็คือ เราทุกคนนะคะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นสุดยอดของการทรงสร้างของพระองค์มนุษย์มาจากการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นเหมือนกับพระเจ้านะคะเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์พระเจ้าให้เขานะคะอยู่ในสวนเอเดนอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็คุยกับเขาทุกวันทุกวันนะคะแล้วพระเจ้าก็มีข้อห้ามกับเขาแค่ข้อเดียวว่าอย่าไปกินผลไม้แห่งความ สำนึกดีและชั่ว นะคะเพราะว่าอะไรคะทำไมพระเจ้าถึงห้ามบางคนบอกว่าอ้าวถ้าไม่อยากให้มีปัญหาทำไมพระเจ้าห้าม นะคะพี่น้องลองคิดดูว่าพ่อแม่คนไหนบ้างอยากจะให้รู้จักความลูกของเรารู้จักความชั่ว เราอยากจะให้ทุกคนรู้จักแต่ความดีใช่ไหมคะ เหมือนกันพระเจ้าไม่ต้องการให้เรา รู้จักความชั่วเพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มานะคะให้เขาอยู่ในความบริสุทธิ์เขาอยู่ในความดีของพระเจ้า นะคะแต่ว่าน่าเสียดายที่มนุษย์ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านะคะ นี่นะคะอาดัมกับเอวาเป็นมนุษย์คู่แรก ยกขึ้นสูงๆหน่อยก็ได้ เห็นชัดไหมคะคนนั่งข้างหลังเห็นชัดไหมคะ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลนะคะเราไม่สามารถที่จะพูดให้ละเอียดได้ในที่นี้นะคะและพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คู่แรกคืออาดัมและเอวาและพระเจ้าให้เขาอยู่ในความบริสุทธิ์พระเจ้าทรงสร้างเขาให้เป็นเหมือนกับพระเจ้ามีความคิดเหมือนพระเจ้ามีจิตสำนึกที่ดีเหมือนพระเจ้าอยู่ในความบริสุทธิ์นะคะแต่เมื่อเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าปุ๊บ ความบาปก็ได้เข้ามาค่ะ และ สิ่งที่ น่าเสียดายมากสำหรับมนุษย์ก็คือว่า มนุษย์ได้สูญเสียความบริสุทธิ์ค่ะ เขาไม่ได้ เป็นเหมือนพระเจ้าอีกต่อไปในเรื่องของความ บริสุทธิ์นะคะและคำสาปแช่งก็เข้ามา ทำให้เรามนุษย์ทุกคนนี้เห็นไหมคะทุกวันนี้ เราตกอยู่ในความกลัวในใครอยู่ที่นี่ไม่มีความกลัวบ้างคะ <laughs> บางคนบอกว่าไม่ยกหรอก ไม่มีความกลัวหรอกแต่ไม่กล้ายก <laughs> ทุกคนตกอยู่ในความกลัวอยู่ในความเจ็บป่วยใช่ไหมคะอยู่ในความทุกข์ นั่นแหละค่ะเป็นเพราะว่า มนุษย์ได้รับคำสาปแช่งนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็มารซาตานนะคะได้มาล่อลวงมนุษย์ทำให้เขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าทำให้คำสาปแช่งเหล่านั้นเข้ามาแทนที่มนุษย์จะเชื่อฟังพระเจ้าและรับพระพรนะคะมนุษย์ไปเชื่อฟังมารซาตานและนำความชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของตัวเอง นะคะ ยกตัวอย่างเหมือนอย่างเช่นน้องๆเยาวชนใช่ไหม พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราคบเพื่อนดีเราก็ ดีถ้าเราคบปราชญ์เราก็จะเป็นเหมือนปราชญ์ใช่ไหมคะถ้าเราไปคบเพื่อนที่ไม่ดีเป็นไงคะ เขาก็จะชวนเราไป ทำสิ่งที่ไม่ดี นะคะคนที่มีแฟน นะ เราไปคบคนมีแฟนเราก็ อยากจะมีแฟนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะภาพต่อไปนะคะ เมื่อมนุษย์ทำบาปนะคะ เมื่อมนุษย์ทำบาปเขาถูกแยกจากพระเจ้าค่ะ เราไม่สามารถที่จะพบกับพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะมาที่ที่นี่คือแผ่นดินสวรรค์นะคะทุกคนนะคะมีความหวังมีความฝันแม้ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาใดอยู่ประเทศใดชนชาติใด ทุกคนอยากจะมาที่นี่ค่ะ คือแผ่นดินสวรรค์ นะคะ แต่ว่าโดยกำลังของมนุษย์ไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้โดยกำลังของเราโดยการทำดีของเรานะคะเพราะว่ามนุษย์ อย่างที่บอกแล้วเขาหล่นจากมาตรฐานของพระเจ้า ความคิดความรู้สึกจิตใจจิตวิญญาณของเขานะคะก็ตกอยู่ใต้อำนาจของความบาปค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะตั้งใจดีใช่ไหมคะ ขอคนมาช่วยเก็บภาพให้ดู แต่เราทำไม่ได้แต่บางอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แต่เราก็ ยังทำมันอยู่นะคะกินเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันการมีกิ๊กนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เรารู้ไหมรู้คนที่มีเมียมากรู้ไหมว่าไม่ดีรู้ แต่ว่าก็ยังทำมันอยู่ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังในพระคัมภีร์ได้บอกให้เรารู้นะคะว่าความชั่วร้ายเหล่านั้นมาจากอำนาจ ของวิญญาณชั่วนะคะหรือผีนั่นเอง นะคะคนไทยอาจจะรู้จักแต่ผีกระสือผีปอบ ผีดาดา หรือผีอะไรอีกผีแม่ไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในพระคัมภีร์พูด ให้เปิดเผยให้เราได้เห็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากยิ่งกว่านั้นอีกคืออำนาจของวิญญาณชั่วคือผีมารซาตานนะคะมันเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าทำไมมันถึงต้องการจัดการกับมนุษย์เพราะว่า มนุษย์เป็นฝีขาดของพระเจ้า ที่พระเจ้ารักมาก นะคะแล้วมารซาตานมันก็อยากจะทำร้ายเราอยากทำลายเราแล้วก็เอาสิ่งที่ชั่วร้ายเข้ามาในเราเห็นไหมคะ ลักษณะนิสัยสันดานความบาปที่อยู่ในเราเห็นไหมคะความดื้อ ไหนเกิดมาในครอบครัวครอบครัวไหนพ่อแม่สอนให้เราดื้อบ้าง มีไหม มีพ่อแม่คนไหนสอนให้เราโกหกไหม แต่ทำไมเราโกหกเป็น นะมีคนสอนไหม ไม่มีนะคะแต่ว่ามันสืบเชื้อสายจากความบาปที่ถ่ายทอดลงมาเมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะแล้วเราก็ตกอยู่ใต้อานุภาพของมารร้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะตัวอย่างผู้ชายคนนี้ นะคะก่อนที่เขาจะตายจิตสำนึกผิดชอบของเขา ได้บอกเขาว่าและผีมารซาตานมันก็มากล่าวโทษเขา อย่างตอนมีชีวิตอยู่เป็นคนผิดผัวผิดเมียใช่ไหมกินเหล้าสูบบุหรี่ใช่ไหมเป็นคนฉ้อโกงใช่ไหม นะคะ และปลายทางของเขาก็คือบึงไฟนรกนะคะผีมารซาตานก็จะเอาเราไปที่นี่ อยากไปไหม หลายคนว่าไม่อยากไปหรอกสวรรค์มันไม่สนุกนะมันไม่ได้เล่นไพ่ ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สนุกนะแต่อย่าบอกว่าที่นรกนะคะ ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่มีเวลาที่จะไปเล่นไพ่ไม่มีเวลาที่จะมาทักทายกันเพราะว่าที่นั่นมีแต่ความทุกข์ทรมานค่ะ พระคัมภีร์บอกว่าที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน นะคะเป็นที่ที่ทุกข์ทรมานไม่มีใครอยากจะไปที่นั่น ค่ะข่าวดีนะคะก็คือว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกรักโลกก็คือรักทุกคนที่อยู่ในโลกนี้นะคะพระองค์จึงทรงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์นะคะเข้ามาในโลกเพื่อที่จะมารับแบกบาปให้กับเรา นะคะ นี่นะคะ พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าคริสเตียนเราเชื่อในพระเจ้าตรีเอกานุภาพค่ะเราเชื่อในพระบิดาพระบุตรและ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกเพื่อที่จะมารับแบกบาปแทนเราเพราะว่ามนุษย์ไม่มีกำลังที่จะเอาชนะความบาป ในตัวเองได้นะคะ นั้นพระเยซูก็เข้ามาพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจเหนือผีร้ายวิญญาณชั่ว ค่ะที่คริสตจักรของเราก็มีการ อธิษฐานปลดปล่อยนะคะ มีการอธิษฐานขับผี นะคะมีการเยียวยารักษานะคนที่ถูกผูกมัดคนที่ถูกจำจองคนที่ไม่มีอิสระเสรีภาพนะคะ เมื่อเขาเข้ามา โดยพระนามของพระเยซูนะคะ เรา มีฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าสามารถที่จะปลดปล่อยท่านจากพันธนาการจากโซ่ตรวนของมารซาตานนะคะจากการถูกผูกมัดของมัน บางคนติดเหล้าบางคนติดบุหรี่นะคะไม่สามารถที่จะเลิกได้แต่เมื่อเขาเข้ามาหาพระเจ้านะคะโดยพระนามของพระเยซูเขามีเสรีภาพ เดี๋ยวเราจะได้ฟังคำพยานของน้องคนหนึ่งนะคะที่ เขามีโอกาสได้ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะว่าพระเจ้าทำงานในชีวิตของเขาอย่างไร นี่นะคะเป็นภาพของพระเยซูคริสต์นะคะ ที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แท้ที่จริงพระเยซูไม่มีความผิดบาปอะไรเลยนะคะไม่มีความผิดในด้านการเมืองไม่มีความผิดในด้านกฎหมายไม่มีความผิดในการดำเนินชีวิตนะคะพระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ทรงสั่งสอนเรื่องราวของพระเจ้าประกาศเรื่องแผ่นดินสวรรค์นะคะประกาศให้ทุกคนกลับใจกลับใจจากบาปและกลับมาหาพระเจ้านะคะในที่สุดนะคะ พระองค์ก็ทรงเสียสละพระองค์เองที่ไม้กางเขนนะคะเพื่อจะยกโทษความผิดบาปของเราทุกคน แต่ว่า พระเยซูคริสต์ไม่ได้ ตายแล้วตายเลยนะคะ เมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะเขาเอาพระองค์ไปฝังไว้ในอุโมงค์สามวัน วันที่สามนะคะพระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้า เราเชื่อในการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซู นะคะฉะนั้นเราจึงไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่ตายแล้วนะคะเราจึงไม่ได้มาหาอนุสรณ์สถานของพระเยซู นะคะ แต่ว่าเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะพระเจ้า ตรีเอกานุภาพนะคะก็อยู่กับเรานะคะและผู้ที่เชื่อในพระเยซูเห็นไหมคะไม้กางเขนเป็นตัวเชื่อมต่อเราดูภาพเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะว่ามนุษย์ถูกแยกจากพระเจ้าถ้าเขาต้อนรับพระเยซูไม้กางเขนนี้เป็นเหมือนสะพานนะคะ ทำให้ชีวิตของเราได้เชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ นะคะเราสามารถที่จะเข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้าหรือแผ่นดินสวรรค์ ไม่ใช่ด้วยสะพานแห่งความดี ที่เรากระทำ นะคะแต่เป็นพระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นะคะรับแบกบาปของเรา และผู้ที่เชื่อในพระเยซูเขาก็มีอิสระจากบาปค่ะไม่ต้องเป็นทาสของเหล้าไม่ต้องเป็นทาสของบุหรี่ไม่ต้องเป็นทาสของความบาปอีกต่อไปนะคะเขาจะมีอิสระเสรีภาพและเขาจะมีชีวิตที่เหมือนพระเจ้าและเขาก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ นี่เป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ไปอย่างรวดเร็ว ผู้ที่เชื่อในพระเยซูนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเสด็จกลับมารับผู้ที่เชื่อทุกคนนะคะ พวกเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูค่ะ ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมานะคะ พระเยซูบอกว่าจะมีหมายสำคัญต่างๆเกิดขึ้น จะมีการกันดารอาหารนะคะโรคระบาดนะคะแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็พี่น้องรู้ไหมว่าทุกวันนี้นะคะฤดูกาลเปลี่ยนแปลง นะคะเมื่ออาทิตย์นี้นะเราก็ได้ยินข่าวที่สุรินทร์นะคะฟ้าผ่าคนตายทีเดียวพร้อมกันสามคนลงมาที่ห้างนะคะ ใครคิดว่าห้างเป็นที่ปลอดภัยนะคะให้คิดใหม่นะคะ ที่ไหนก็ไม่มีที่ที่จะปลอดภัยนะคะทุกวันนี้นะคะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกแห่ง แล้วก็อะไรต่างๆมากมายก็เปลี่ยนไปนะคะ แล้วพระเยซูบอกว่าหมายสำคัญเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นพระเยซูจะเสด็จมารับผู้ที่เชื่อผู้ที่เชื่อในพระองค์เขาจะมีสิทธิ์ในแผ่นดินสวรรค์ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะมารับเขา ไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า เยาวชนรู้ไหมว่าความรักของพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขนะคะ เพียงแค่เราเชื่อ แล้วก็ยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราก็จะมีสิทธิ์ในแผ่นดินสวรรค์แต่ว่า ในความรักของพระเจ้าก็มีความยุติธรรมค่ะ พระเจ้ามีความยุติธรรม ไม่ใช่เป็นความโหดร้ายนะคะ ว่าพระเจ้าทรงสร้างบึงไฟนรกไว้สำหรับทรมานคน ที่ไม่เชื่อ แต่ว่าพระเจ้าให้เราเลือกค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกระหว่างที่นี่กับที่นี่ เราจะไปที่ไหนนะคะนี่เป็นความจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์เราสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็น้องๆที่มีความต้องการอยากจะศึกษาก็สามารถเอาพระคัมภีร์ไปแล้วก็ไปศึกษาได้นะคะก็จะสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะอยากจะบอกว่าพระเจ้าทรงรักทุกคนค่ะ และพระเยซูคริสต์ก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อทุกคนนะคะผู้ที่วางใจในพระเยซูคริสต์เขาก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็เป็น